สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ทุกคน
มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับมาแบบด่วน
ในงวดวันที่1กันยายน 2567 ค่ะ
ครับ
พ่อเป็ดนี่งวดว่างหันค่ะ เข่าสองฝันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เข่าสองฝัน28คุณพ่อให้มาบอกล่างเนาะค่ะเน้นล่างเต็มเต็มๆเลย
เขาจังๆครับ
ค่ะ คุณพ่อฝันทั้งเบิด4เทือนนะว่าคุณครูเนาะ
โค้งสุดท้ายนี่มาตามเป็นโค้งสุดท้ายเลยมือสุดท้าย
ค่ะ โค้งสุดท้ายนี่ก็คือมือเลขออกเนาะค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่4คุณพ่อฝันทั้งเบิด4เทือแต่ว่าเลขเขาของคุณพ่อนี่เป็นคลิปที่1กับคลิปที่3เนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นคลิปที่1กับคลิปที่3คลิปแรกเนาะค่ะ คลิปที่1คุณพ่อเพิ่นฝันว่า ผีมาบอกเลขเนาะค่ะผีมาบอกเลข28เน้นเนาะค่ะ ตรงๆค่ะท่านผู้ชม ตรงๆเลยเนาะ
ว่าให้กลับเขาว่าให้กลับเลยเขาว่า
ค่ะ
บ่ให้กลับเลยว่าซั่น
ค่ะเขาบอกให้กลับเลย แล้วก็คลิปที่3ของสุดท้ายเนาะค่ะ
ตอนแรกคลิปที่3นี่คิดว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อว่า ฝันแต่บ่เป็นโค้งสุดท้ายฝันก่อนโค้งสุดท้าย2มื้อเนาะคุณพ่อเนาะ
สองหมื่น
ค่ะ
แต่ว่าก็หลุดไปเนาะคลิปนั้น
ค่ะโค้งสุดท้ายนี่
ครับ
มันเคลื่อนเนาะคุณพ่อเนาะ
มันเคลื่อน
มันบ่ตรงค่ะมันมา
เพราะว่า
มันตัว
ออก
ครับ
ฝันแรกก็ฝันที่3 เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
เพิ่นมาย้ำแล้ว 28 28 เนาะ
เน้นค่ะท่านผู้ชม 28เน้น
ครับ
หมายกลับเลยได้ไหม
เข่าเต็มๆค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อนี่เลขเขามาแล้วทั้งเบิด
ครับ
งวด นี่ร่วมกันเป็น3งวดแล้วเนาะบาวทองพูน3งวดแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าเข้าอีกก็สิเป็นงวดที่4ค่ะท่านผู้ชมน่าติดตามค่ะ เพราะว่า ถ้าบอกคือบอกตรงๆเนาะค่ะ ถ้าติดตามบ่แน่อาจสิได้โชคใหญ่กับคุณพ่อค่ะ
ครับ
ลางวดนี้งวดวันที่1กันยายน2567นี่ คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันคืนวันพระบ่คะคุณพ่อ
วันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนนี่วันศีลใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
ฝันเมื่อคืน เป็น ครับ 15ค่ำเลยเนาะกับเมื่อคืน
ฝันจังไดคุณพ่อ
พันอะไรยางเนี่ยยาง
ค่ะ คุณพ่อค่อยๆเว้าบ่ต้องเว้าไวแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเพิ่นฟังบ่ทันนะคุณพ่อ
ว่า โอ้เร็ว
ค่ะ
FC เพิ่นบอกว่าให้คุณพ่อเว้าช้าๆเนี่ยฟังบ่ทันเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ค่ะเว้าช้าๆก็ได้ค่ะอ่ะค่อยๆเว้าไป
เมื่อคืนนี่ยางไปยังว่ายางขึ้นไปไฟสูงขึ้นไปไปหอดยางก็ขึ้นไปเขาเห็นย่องเฮือนหลังใหม่
ค่ะ
เขาคูนดินขึ้นหลังใหม่ไปเห็นใหม่ เฮ็ดเฮือนยังถึงว่ายังหลายแต่เฮ็ดเฮือนเพิ่นว่าเฮ็ดเฮือนใหม่บ่ให้มีเฮือนเก่าเลยเพิ่นว่า
อืม
เฮ็ดเฮือนเราก็พากันถือเหล็กถือหยังมาแซ่ก็พากันเล่นกันพนันอยู่
อืม
สี่คนอยู่หั่น พากันเล่นไพ่กันนะ
ครับ
เล่นเล่นตัวมาเล่นนี่ล่ะเพิ่นว่าเล่นโลดเล่นโลดสิยืนเมืองตัว
อืม
ยืนเมืองแนวเห็นเหล็ก เห็นเหล็กพ่อหลายๆนะ
อืม
เห็นเหล็กสามตัว
3ตัวเลย
เห็นเหล็กสามตัวเมื่อคืน เห็นหนึ่ง 135นะ
135
เออเห็น3โตเมื่อคืน เออนางเห็นเลขแล่นแล่นลิๆ135
135
3โตนะ มาเลยย่างขึ้นไปหมองเขาคูนดินหมองเขาเฮ็ดเฮือนนั่นล่ะ มากินข้าวเพิ่นว่าบ่กินเด้อว่า บ่อยากข้าวดอกก็ว่า นี่เพิ่นว่า <coughs> หมอนั่นว่าหมอนั่นเตี้ยๆดอกคนลาวโอ้โห โอ้อยากกินข้าวอยู่เลยเด้นี่เพิ่นว่ามีอยู่ข้าวหามาให้กินตัวว่า
ค่ะ
มาให้กินได้ข้าวว่าหอมานำอยู่หามาให้กินว่า
อืม
อืม
เจ้าพายสูงหยังซั่นเพิ่นว่า พายสูงศีลตัว พายสูงศีล
ถุงสิน
เออ
ถุงผ้าถุงว่าง่ายๆซะ
ถุงผ้านี่เอาถุงศีลใส่เอาศีลใส่ข้างใน
อืม อืมเอาผ้าถุง
เอาผ้าถุงใส่ข้างในผ้าถุง
ครับ ครับ
พายถุงบ่ย่างไปย่างไปเมื่อให้เบิ่งแน่ว่าบ่ต้องเบิ่งดอกย่อศีลเนาะ
ค่ะ
อืม
ศีลก็เบิ่งพุ่นล่ะแต่ว่าโอ้บ่งอดอกพุ่นล่ะยัดลงคืนนะ
อืม
นั่นคือเขาว่าเป็นเหล็กรางนะ ยัดลง ศีลเขาบอกเขาก็จะเบิ่งเขาว่า
ค่ะ
แม่นด้วยศีลนี่เพิ่นว่า
อืม
แม่นมันก็จะเบิ่งนี่ล่ะตัวมันก็ยัดไปคืนมันก็ยัดไปคืนนั่นเลย นี่ ศีลมันก็4แม่นบ่ล่ะ
สินสี่
มันก็แป้งก็8แม่นบ่ผู้พายก็8ล่ะ
อันไหนเป็นแปดคะคุณพ่อ
เฮาแล้วซื้อแป้งเนาะแป้งก็8
อ๋อคุณพ่อชื่อว่าแป๋ง
อืม
เออแป้งก็8ศีลก็4นะ
ครับ
มันก็ยัดลงคืนให้พายลงไปบาด นี้เลยย่างไปว่าสิไปขี่รถของจอดไว้อยู่ใกล้พุ่น
ครับ
มาสิเกี่ยวหญ้าตัว บ่กินข้าวกินน้ำมันบ่กินดอกข้าวมันบ่มักข้าวว่ะ บ่อยากว่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคือว่าเก่าสิมามานะงวดนั้นว่าเก่าสิมามานะมัก
อืม
อืม
แน่ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันสิเปลี่ยนตัวใหม่หมดทุกโซ่เลยเลย
ย้ำตัวเห็นในความฝันอีกชัดๆนะคุณพ่อตัวใด
เออเห็น135เนาะ
135
มัน
135
แลนนะ แน่มันเขาเล่นไพ่แน่มึง มันเล่นมาเห็น1เห็น3เห็น5
หนึ่งยัดเรียนน้ำกลนกัน
เลขมันแลนมาบ่คะ
เออมันแลน แดงมาแดงเนาะเล่นอย่างนอนเลขตัวนี่ มันเลขอยู่ว่า ที่เลขบ่เลขแล้วก็มึงเอาตัวเขาว่านะ
เออ
อืม
แน่มึง135ตัวว่า เออมันให้3ตัวนะ
135
เห็น
เจ้าจะซื้อลอตเตอรี่ไว้
ชัดว่าคุณพ่อเนี่ยเห็น
เห็นสัตว์มันแลนเล่นแลนเล่เติมนะเล่
เออ
อืมค่ะ
มา
อืม
เห็นชัดว่าสั่น
เห็นเลข3 ตัว
ฮะ
135
135มันสิ
เป็นคลิปแรกเนาะบ่าว
ครับ งวด
นี่แหละ
ทองพูน
งวดบางหันกับคลิปแรกนี่แหละครับ 28เนาะคุณพ่อ
ค่ะ คลิปแรกแหกมานค่ะ
งวดนี้
แต่มันก็มันสิอยู่กับหูแรงอีก
ครับ
เดี๋ยวจัง
ถ้าสิอยู่ก็คือมื้อแลงสิฮู้เลย
โอ้แรงบ่แรงมันก็หูนะว่ามันสิอยู่หรือบ่อยู่มันสิเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนนี่นะ
อืม
ค่ะ
คันอยู่ก็อยู่โตๆไปเลย
ครับ
อ
ครับ
ให้เน้นไปเลยนะ
ืม
เพราะว่ามันไกลๆแน่อยู่นี่ไกลจะออกได้มันยังบ่หลายมื้อเนาะ
ครับ ครับมื้อนี้ก็วันที่20เนาะคุณพ่อเนาะ
มื้อนี้วันที่20ค่ะบ่าวทองพูน
ครับ 20ครับ
อีกประมาณ
10มื้อ
10มื้อ
ครับ10วัน
มันก็
ค่ะ
แป๊บเดียวเนาะคุณพ่ออาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าเนาะ
บ่โดน เออแล้วกำลังฝันนี่ล่ะไปผลมากกำลังฝันทีเดียว
ครับ อืม
ค่ะ
ก็เอาเลขล่างเอา84ตัวเดียว
เดี๋ยวล่าง 84
เลขล่างคุณพ่อสิให้ตัวไหน
84ตัวเดียว
84 84นี่ตีจากคุณพ่อ
เห็นสิน
ลูกพ่อก็ไพ่ถุงศิล
กับไพ่ถุงซีนซีนนี่ตีเป็น4
สี่แล้วศิล
ครับ
ไพ่ก็บ่ให้ไพ่ไพ่เองนะเอาไพ่เอาซะคนนะไพ่เอาไพ่ยางเลยตัว
อืมครับ
ค่ะ
เดียว
ผู้ใดมาขอไพ่ก็บ่ให้ไพ่
บ่เขาบอกเขาไพ่เราไพ่ของเราสินคนนะ
โอ
อืม
ไพ่ผู้เดียว
้เขาทีมให้คุณพ่อไพ่
ไพ่หลุดขึ้นไปแล้วเขาไปจกพ่อนะพ่อสินพอดี
ค่ะ ค่ะ
ว่าสี่มีตัวนี้ว่ะคือว่า
เขาเล่นไพ่นี่เล่นจักคนคุณพ่อในความฝัน
สี่คน
เล่นสี่คน
เขาเล่นไพ่อยู่4คน
ไปซองมึง
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิดทั้ง4บ้านนี่คุณพ่อนี่ก็เลยไปยืนซองมึงเขา
นี่ซองมึงเห็นเลยมันแลน
เห็นเลขนี่แลดืดๆๆๆเลย
เห็นสามตัวที่เห็นหนึ่งมาก่อนนะ มาเห็นหนึ่ง หรือเห็นสามหรือเห็นห้าบ้านะ
ครับ
เลยกับไพ่สูงสิยางขึ้นเทิงบ้านะ
เห็นหนึ่งเห็นสามเห็นห้า
135
135
ค่ะ
บานนี้ในความฝันนี่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ขี่รถบ่ตอนย่างไปนี่
มาได้ขี่
บ่ทันไปอยู่บ่ทันฮอดอยู่
ว่าท่านหอรถย่างขึ้นน้องหามึงเขากินเลี้ยงกันเขาเห็นเฮือนใหม่นะ
โอ้ครับ โอ้
ที่สร้างเฮือนเขาว่านะ
ย่างไป
ย่างไปขึ้นไปหาเขามาใช้มาเกี่ยงยา คอยเห็นเจ้าแต่เจ้ามาแต่อิดพุ่นมันว่า
โอ
อืม
อันมอนั่นน่ะ
้ ผีทวง
คอย คอยก็มาผู้เดียวคอยแต่เจ้ามาแต่อิดคือกันเขาก็อยู่ผู้เดียวคอยได้อยู่เฮือนแล้วนี่คน
อืม
โอ้
เจ้าเฮือนเขาเห็นใหม่เขาก็มาถาเขาอยู่นี่แต่ต้นๆนะ
ครับ
เจ้ามาเขาก็เห็นมันว่า คอยประสวงเจ้าซื้อมันว่า
อืมเพิ่นบ่ท้วงซื่อๆ
ประสวงมันว่าเขาขาว
ค่ะ
ไอ้โอ้โหอยู่ดอก
แสดงว่า ตั้งแต่ฝันต่อวิกต่อคุณพ่อว่าฝันบ่ชัดเจนกับเพิ่นสิเห็นคุณพ่อแล้วล่ะเนาะ
เห็นอยู่มันว่าแต่ว่าบ่ถามเห็นเจ้าก้อนหมู
แต่ว่าบ่ทันบ่ถามซื่อๆ
ค่ะ
เลยมันว่า
อืม
ข้อยก็อยู่ผู้เดียวก้อนหมูคือกันมันว่า
ครับ
แนมกันอยู่ได้มันหาบ่ถามมัน
ครับ
ค่ะเพราะว่ามาตามคุณพ่อนี่มาตามทุกมือค่ะท่านผู้ชมมาตามทุกมือเลย
ครับ
มันกำลังฟันเมื่อคืน
กำลัง
ค่ะ
นี้
ฝัน
แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าต่อวีกอีหลีนั่น มันบ่ชัดเจน
บ่ชัดเจน
มันชัดเจน
ค่ะ บ่ชัดเจนคุณพ่อบ่เว้าเนาะค่ะแต่ว่ามาเมื่อคืนนี่วันพระเนาะคุณพ่อ
ครับ ชัดเจน
มันฟามก็แลนแน่เห็นเหล็กแลนแน่หน่อยนะมันแลนลิบมันสิแลนมันอยู่ว่ามันแลนไปเรื่อยๆมันแลนลิบมากันได้เห็นนะ
ค่ะ
ครับ
มันมาหยุดบ่หรือว่ามันแล่นผ่าน
มันแลนผ่านแนมเห็น
อืม แบบว่าเรียนผ่านหน้าหลายไปเนาะคุณพ่อเนาะ
มันหลายแน่มัน
ค่ะ
อ่ะก็จับใบ
หลายมันหลาย
ค่ะ
ลองเบิ่งเนาะเพราะว่าเป็นฝันแรก
แต่ว่าก็ จับลอตเตอรี่ไว้แน่เนาะคุณพ่อเทื่อมีโชคเนาะ
ครับ
สิซื้อไว้อยู่
ค่ะ
ครับ
ตัวฟันแน่นี่มันเคยฟันแน่
เพราะว่าหยัง
วัน
เพราะว่า
135ที่ซื้อไว้อยู่ได้มัน
ค่ะ
ครับ
เรื่องนั้น ตัวเลขล่าง84ตัวเดียวล่ะคือว่า
84ตัวเดียวคุณพ่อว่า
84ค่ะ
แต่ว่า 135นี่เห็นคักๆเลย
ไป เห็น
84นี่ตีเอาจากความฝันเนาะคุณพ่อเนาะ
ไปที่ก็84ก็อยู่เพื่อนนะคือว่า
ค่ะ
ครับ
แน่นอนนี่ก็เพราะ
แต่ส่วนมากพ่อเป็ด
อืม
ว่าแต่ของฝ่าย
นี่ ถ้าให้เลขมามักมาตรงๆเลย
ครับ
แต่ว่าเก่าอย่างมันมท่านมีนะว่าท่านหูว่า
อืมครับ
บ่ทันมั่นใจแม่นบ่คุณพ่อ
ท่านมีคือว่ามันมีคือมันมีนะ
ครับ
ค่ะ
เขาเห็นใหม่หมดเขาเปลี่ยนใหม่หมดยังก็ได้
แสดงว่าเลขม่วนที่เคยมาเนี่ยคลิปงวดก่อนเนี่ยอาจจะ
เปลี่ยนหมดนะบ่มาโตนะเขาสิเปลี่ยนใหม่หมดนะ
บ่มาจักโต อาจจะบ่มาจักโตเนาะ ครับ
ค่ะ
ของมัน
แต่ว่าก็รอโค้งสุดท้ายอีกค่ะรอช่วงกลางแล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะค่ะจะสิฟันธงได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันทันอยู่คักปานใด
เพราะว่านี่ ค่ะนี่บ่ทันอยู่ค่ะคุณพ่อว่าแต่ว่า
ครับ ก็ติดไม้ติดมือไว้
ลอตเตอรี่ก็ติดไม้ติดมือแน่จักใบเนาะค่ะกันไว้ค่ะ
ครับ เพราะว่าคุณพ่อนี่
ซื้อไว้แน่แล้วตัวนี้
ค่ะ
คลิปแรกคุณพ่อนี่สำคัญเนาะกับโค้งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นแนวทาง
ถ้าซื้อไว้ดอกคำเลข3ตัวเขาซื้อไว้135เขาซื้อไว้อยู่
ครับ
ค่ะ
เลขงามอยู่
135ผู้ใดหาใดก็ลองหาไว้เบิ่ง
นี่ค่ะ
เอาไว้โลด
เนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะบ่ได้ตัวหน้าก็ได้ตัวหลังเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
บางทีมันจะออกคำตัวถ่ายก็ได้เลย
ครับ
ค่ะ
บ่แน่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งกับคุณพ่อก็ได้ครับงวดนี้
บ่แน่
บ่แน่
ครับ
บ่แน่งอนเลย
ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1กันยายน2567นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อ
ครับ
อีกค่ะในงวดนี้ อยากได้3ตัวหน้าเนาะคุณพ่อเนาะตรงๆเลยเนาะ
อ่ะ
ตรง
ค่ะ
เพิ่นให้มาแล้วสาวหนิง 135
ค่ะ คุณพ่อนี่เคยเข้ามาแล้วค่ะ504หรือ03คุณพ่อ
4 4 504
504
ตัวเดียว
504 ตรงๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ตรงๆ
ตรงๆเลยแบบบ่กลับเลยคุณพ่อเคยให้มาแล้วค่ะ3ตัวแตกเนาะค่ะแล้วก็เรื่อยๆกับ2ตัวเนาะบาทองพูน2 ตัวเรื่อยๆมากค่ะ
ครับ มาเรื่อยๆครับ
ค่ะแล้วงวดนี้ขอให้มา3 ตัวเนาะค่ะ
วันนี้ให้135ตัวเดียว
ค่ะถ้า FC ท่านใดเนาะค่ะมีโชคมีลาภกับคุณพ่อล่ะอยาก มีสินน้ำใจเนาะค่ะให้ค่ากาแฟคุณพ่อนี่แอดก็สิมีช่องทางให้กับท่านผู้ชมเนาะค่ะหรือว่า FC ค่ะ
ครับ
อยู่ข้างล่างเนาะค่ะถ่ายคลิปค่ะ ค่ะบ่ต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
อ่ะบ่มีครับ
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็มี3ตัวมาให้น้องวัดนี่เนาะก็อย่าลืมจับไว้เพราะว่า
สองตัวล้างเนาะ
ฝันแหลกสำคัญเนาะครับเนาะ
ค่ะ
กับ 28เน้นเรียงล่างคุณพ่ออัน 84 84 เนาะ
4 2 4 8 8 4เลขล่างห้องเลขล่าง
ครับแต่ว่าเลขบนนี้1
38 135
3 1 3 5เนาะที่เห็นในความฝันเนาะ
ค่ะ
ครับก็หาเบิ่งถ้า
ค่ะ
ผู้ใดมีโชคมีลาภอาจจะได้รางวัลที่ 1กับคุณพ่อก็ได้ครับ
หาไว้เบิ่งหาไว้โลด สองงวดหามันเขา
ครับ
เขาสองงวดโตสองงวดเขาเลย3ตัว
ครับ
ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเป็ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่1กันยายน2567นี่ค่ะพ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันคืนวันศีลเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าได้ย่างไปว่าสิไปเบิ่งเขายกเฮือนย่อเฮือนเพิ่นว่าในความฝัน แล้วไปพ้อ เขาเล่นไพ่อยู่เพิ่นว่าค่ะในความฝันคุณพ่อก็เลยไปยืนเบิ่งเขาเล่นไพ่เพิ่นว่าค่ะยืนเบิ่งล่ะเห็นเลขนี่มันลอยมาเลยเพิ่นว่าค่ะ ตัวแดงจึงคืงเพิ่นว่าค่ะเลขตัวนั้นก็คือ135เนาะค่ะ135เลข3ตัวเพิ่นว่ามันลอยผ่านมาเลข1ลอยมาแล้วก็เลข3ลอยมาแล้วก็เลข5ลอยมาเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นให้มา135เนาะค่ะในความฝันเห็นเลขลอยมาแดงจึงคืงเลยเพิ่นว่าค่ะเลข3ตัว หลังจากนั้นก็มีถุงผ้ายเพิ่นว่าคุณพ่อนี่ฝันว่าได้พายถุงผ้ายเนาะค่ะ เอาผ้าถุงนี่ยัดใส่ในถุงผ้ายแล้วคุณพ่อเพิ่นก็พายเอาเพิ่นว่าให้ผู้ใดพายก็บ่มีไผพายนำเพิ่นเนาะค่ะ มีแต่เพิ่นพายผู้เดียวเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นได้พายถุงผ้ายผู้เดียว แล้วก็เอาผ้าถุงนี่ยัดเข้าไปในถุงผ้าย คุณพ่อเพิ่นตีความฝันให้ก็คือ84เนาะค่ะ8นี่นามของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นชื่อว่าพ่อเป็ดเนาะค่ะ ปอปาเพิ่นว่าน้ำ8เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ผ้าถุงนี่ตีเป็น4เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นตีให้เลขล่างเนาะค่ะ84เพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ เลขบนนี่เพิ่นให้มา135เพิ่นว่า เห็นเลขลอยมาเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่1กันยายน 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมค่ะ ตัดกับหมุนน้ำแนกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ